ด้อขายถูกขายถูกตกไปไข่เจียบเด้อนะโบต สัพพะคะวะตุอะระหะตุส oh, ัมมาสัมพ oh, ุทธาตุนะโมตัสถานสัพพะวะตุอะระหะตุสัมมาสัมพุทธาตุนะโมตัสถานสัพพะวะตุอะระหะตุสัมม์ สัมพุทธาสัมพุทธาสัพพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาสัมพุท ทอานังเตสิวิตังยาวานิพานังสารังคาสามิธรรมังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสารังคาสามิสังขังอายุวัฒนังเตงวานิพานังสารังคาสามิทุติยามปิพูทธังอายุวัฒนังเตสิวิตังยาวานิพานังสารัง นังคาสามิทุติยามปีธรรมังอายุวัฒนาังเตีวิตังยามวานิพันตงสารนังขาสามิสังขิยามปีสังฆังอายุวัฒนาังเตีวิตังยาวานิพนันต์สาังขาสามิทุติยามปีพูทางอายุวัฒนาังเตีวิตังยาวานิพนันสรานังคาสามิตติยามปีธรรมังอา Ayu watanang tesi witang nyawa dipanang Saranang khas Sami tatinyampi sangkang Ayu watanang tesi witang nyawa dipanang Saranang khas Sami Jolato amanusato wa, wa amanusato wa akito wa utakato wa pisacato wa kanukato wa kandakato wa, kandaka wa nakatato wa san นาปัฏาโลกคโตวังอัสสัตถมบัตโตวะอาสันทิทิโตวะอัสสปุริสะโตวะจันดาหะทิอัสเมฆะโคนาคุโกลาอายิวิสิกะมานิสะพะทิปิอัสสะตาลาสะสุกะรามาหิสัยยัขะรักะสัตถิหินานาเปยัโตวะนาอุปัฏตวะนาโลกคโตวะอัลลักขังคันหันตุปานิธานโตปัตตายัตถะคตาสัทัสสะปะระ

Ting bali tangka ayat sama ananta telo minya kalunya citang upata peta wakoti sata sang hasi suca kaware su tewa tayasa yang cawe sapi yang pure roka. Pika sambo tande we tamba yang kipamantara tape si pabri tan nama he. Lani a cinta yo नोतन फ्रूहि मंगल मु तमंग से वना चव पंडित न से वन पोषा च पोषा निय तम खमु तमंग पति रूपे मता समा पिधि चाहे तमंग तमंगू सचिव पंचा बिन्यु चु सी तो सीता चया व चाहे तम खमु तमंग माता Pitu Upatana Buddha Tharatsa Sangkahu anak Tamang Kalamu Tamang Kalan Jatama Jari Nyajaya Tekanan Jasangkahu Anawacani Kamani Tamang Kalamu Tamang Kalati Wirati Bapa Masa Panaja Sanyamu Tamesu Tamang Kalamu Tamang Kalamu Jadi Wato Jasantuti Jakatan Yuta Kalena Tamas สวนาเอตมังครมุตตมังคันติจสวจัสตาสัมมนณันจัดสนังคะเลนะธรรมคารมุตมังจพระมจริญจะอริยสัจนาทัสันังนิพพนาสสิกิริญจะเอตมังครมุตตมังพุทธสโรกาธรรมเหิจิตังยสนากมปติอสกกวิลสัเกมังมุตมังเอตาทิสานิกตวานส พรมธปัลบาลสิตาสัพพะโสถิงคาสันติตันเตสังมังค่ามุตตามันติมหาังคาลสุตังยานิทัพุตานิสัมมาคตานิปุมานิวายัง dewa puta sumana tua tu bisa kaca sunan tu pasti tanpa sama hiputan esa kalau tamanusinya manusinya pasanya tiwa cara to tinggi perintah sama apa matanya kinci witang ita mahulang wasa yang datang nang panitang nano sama hati tataka tena hitam piputera panitang suwa tì hontun yang kin chivitang itawa u rang wasa kesu vayan tatan nắm bani tanga nắm bani tang etena sajena su hati yang kin chivitang itawa hu rang wasa kesu vanyan rata nắm bani tanga mang tita nà y tampi sanke rata etena sajena su hontu

สัมมสุวัติหุนตุรัตนสุตังปมโตพุมโะอัปมะโนธรรมวะปัมมะโนสังโฆปมมะนาวันตานิสิริงสัพนิอาหิวิสิกัสัตตาปทิุณนาลาภิสลาภูมุสิกากาตาเมลากาตาเมปาริตตปาติกมรมตุพุตานิโสหังนโมภปขาวะโตนโมสัตตนังตัมมาสัมพุทตานติคันธปาดิตายิติปิโสภะขวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิสัจจะรา อนสัมปันโนสุขตโรกาวิตุอนุตตโรปุริสัตถมัสลาจิสนางพุทโภคาวัติสังวคโตโภคาวัตตาธรรมโมสันติติโกะกัลิโกเอหิปัสิโกโอปันนายโกปจตังเวทิตาโพวิญโยิติสุปฏิปันโนภะคาวะตองอุสุปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคาวะโตสาวกสังโฆสามมิจิป တိပန္နော భ ခ వతో సవక సంకుయతి త ัง చ တ ారి పురిసయు ఖాని అత్త పురిసపుఖల

vi <coughs> na sasato, kaho, sa min tu yan tu ni mi tang awa man kha lan chay yo cham na po sa kun na sa to pa pa kha na vi na sa tu kha ja pa ta cha tu kha pa ya pa ta cha ja ni pha nya so kha ja so kha hon tu sa pe pi pa ni no ta wa ta cha ja am he hi sam pa thang pun nya si rang la tô sát pháp tha phà la pi la ta hunto chân tu theo ta khất ta sa pe ta năn cha te ce narakhang phanthami sapaso yanto vi chan yo hi sanya su si vi po kali api se ke sapa phuttha nang akapatto สุปปตังสุโหทิตังสุขังโนสุโมหโตจัสสุยิทังพรหมจาริสุปัถถกินังกายกรรมวจกรรมปัถถกินัง पथखना मनोक ने अथ रथ सुखित शोक सुखिता सपेतिथ लंगो शमी ते मनु भूत न सुना सतु पथ वेतु खाऊ पुष्थ ปัลิลาหูปัสสาวะนังธรรมะเตชะนะสสตินานงสันตุปัฏฐวะสภีพัญญาวุปัสสมินตุเตสักะตาวะสังคาระตันทั้งว่าพัลลิลาหูปัสสาวะนังธรรมะเตชะนะสสตินานงสันตุปัฏฐวะสภีพัญญาวุปัสสมินตุเตสักะตาวะสังคาระตันนั้นทังว่าลังอาหุนได้ยังพหูในยังสังคเตชะนะสสตินานงสันตุปัฏฐานวาสภีโรค้าวุปัสสมิ tu te ayang mala papi capa pi para sa yo uko sa yong po ti man de pa mo ti tawa sa yong ta ta pa ma ka na ma hi si no ayang pi ma to para sa yo uko sa po ti man de pa mo ti tawa sa yong ta ta yin ta ka na ma hi si no ayang ma ra sa capa โพธิมณฑเทพโมทิตตวสัญญตทเสวคณามหิสิโนสัญญุปิพุทธสสิริมหโตอัญญมรสัจจปปิมมโตปรสโยโกสัญญมโพธิมณฑเทพโมทิตตวสัญญตท

สัญญโหริสัญญาสุสัญญามังคะเรอปาราสิตาปัญลังเกสิเสปะทวิปุคะเลอปิเสเกสัปะพุทธานังถัดติสุนักขตังสุมังคะลังสุปะพาตั้งสุโหติตังสุขโนสุโมโหตัวจะสุญิทังพระมาริสุปะทักีนางกายากมังวาจะกามังวะทักกีนางวะทักกีนางมโนกามังปานิทิเตปะทอกีนาปะเนกาตะวานาราพันตเทปาทักกีเน เเบกัสสงมานาสัมภวายเยอปริมานังอุทังอโตจติริยัญจาอสัพพทังอเวรังอสัพพตันจิทันจารังนิสินโนวาสัยาโนวิญาวะตสัมตติตสติงอาทิยาพรหมาเมตตังวิหารังิธรรมอุติตินจาอนุปกัมมสิราวัตสเนนะสัมปนุกามิสุวินัยยเกตังไนจตุขภาสัยยังปุนาเรติติ พิโสภะคะาวัฒนาอุปปาระมีสัมปันโนอิติพิโสภะคะาวัฒนาปารมาธะปารมีสัมปันโนอิติพิโสภะเขาวะผูสัมปันโนอิติพิโสภะคะวะสระอุปปาระมีสัมปันโนอิติพิโสภะคะวะสระปารมาธะปารมีสัมปันโนอิติพิโสภะคะวะสัมปันโนอิติพิโสภะคะวะเนคขมาอุปปาระมีสัม sampano iti piso dekama para mata para mi sampano iti piso para mi sampano iti piso panya upa para mi sampano iti piso panya para mata para mi sampano iti piso sampano iti piso pakawa bini upa sampano iti piso pakawa para mata para mi sampano อิติปิโสภะขวากันติปารามีสัมปนโนอิติปิโสภะขวากันติอุปปารามีสัมปนโนอิติปิโสภะขวากันติปารามปโปะขาปารามีสัมปนโนอิติปิโสภะขวาพุทธปารามีสัมปนโนอิติปิโสภะขวาสัจจะอุปปารามีสัมปนโนอิติปิโสภะขวาสัจจะปารามัติปะขาปารามีสัมปนโนอิติปิโสภะขวากัิปานอิิปิานปารามีสัมปนโนอิติปิโสภะขวาอธิปาราม อุปปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคาวะอาทิตทานาปารมัตถปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคาวะเมตตาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคาวะเมตตาอุปปาราบิสัมปันโนอิติปิโสภะคาวะเมตตาปารามัตถาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคาวะอุเปขารามิสัมปันโนอิติปิโสภะคาวะอุเปข้า อิติปิโสภะคาวาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคาวาทัสสะอุปปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคาวาทัสสะปารามัตถะปารามีสัมปันโนภะคาวาพระพุทธคุณนางบุรพารัสเมีงพระธรรมเมตตังบุรพารัสเมีงพระสังฆานังทุกขโรขปยังวิวันสัพพทุกสัพพโสสัพโร สัพพะไพสัพพคอสเนียจังไรวิวันไชเยสัพพะทานังสัพพะภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุอคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอคเนรัสมิงพระสังฆานังวิวันไชเยสัพพทุกสัพพะโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพคอสเนียจังไร วิวันใจเยสปะธานังสพะราพังพวันตุเตรักขันตูสุราขันตูสินลัสมิงพระพุทธคุณนางทักสินลัสมิงพระธรรมเมตตังทักสินลัสมิงพระสังฆานังทุกะวิวันายเยสพะถูกสพะเสลสพะโรคสพะภัยสพะคอสเนียจังไรวิวันใจเยสัพะธานังสปะราพั ตูเตระคันตูสุรคันตูทารีรัตสมิงพระพุทธคุณนางหรดีร ok, ัศมิงพระธรรมเหตังหรดีรัศมิงพระสังฆานังทุกขารมสัพพทุกขสัพพะโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพ้อสเนียจังไรวิวันไซเยสัพพะทานังสัพพะราพังพะวันตูเตระคันตูสุรคัน todo uh -huh. พระสมิงพระพุทธคุณนางปัจจิมรัสมิงพระธรรมเหตตังป uh, ัจจิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกขปยางวิวันใสเยสัพพทุกสัพปโกสัพพโลกสัพพภัยสัพพคอนสเนจจังไรวิวันใสเยสัพพะานังสัพพาราภังพวันตุเตรักันตุสุราคันตุยาปลัสมิงพระพุทธคุณนางพายาปลัสมิ มิ้งผาธรรมเมตตังภัยนะครังคานังทุคาโลกาพยายามีวันใสเยสัพทุทุสัพโสสัพโรสัพภัยสัพโอสเนียจังไรมีวันใสเยสัพปาทานังสัพพาราพังผาวันตูเตรักกันตุสุระขันตูดอนดัสมิงงระพุทาคุณนางอุดอนดัสมิ้งระธรรมเมตตังรัสะคา านังทุกาโลคัพพายวิวันสายสัพปุกสัพโสกสัพปโรคสัพพภัยสัพปคอสเนียจังไรวิวันสายสัพปทานังสัพปภวันตูเตรักขันตูสุรักขันตูอีสานราสมิงพระพุทธคุณนางอีสานราสมิงพระธรรมเมตตางอีสานรัสมิงพระสังฆาานังทุกาโลขัพพยาวิวันไสยสัพทุก สัพพโลกสัพพัสพคอสเนียจังไรวิวันใสเยสัพพะเถนะสัพพะราพังพะวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุอาการะสมิงพระพุทธคุณนางอาการะสมิงพระธรรมเมตังอากาศปะสังขานังทุกขโลขปพยางวิวันใสเยสัพพทุกสัพพสุกสัพพโรคสัพพายสัพพคสเนียจังไร สัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุ อิรสามิงพระพุทธคุณนางปัตตวีรสามิงพระธรรมเมตังปัตตวีรสามิงพระสังฆานังทุกขารองสะปะโสกสัพะโรกสัพะภัยสัพะคอสเนียจังไรมีวันใสเยสัพพะทานังสัพพะราภังพระวันตุเต รักขันตูสุรักขันตูจักรวาลทั้งแปดทิศติทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดสานมาป้องกันหอมร้อมรอบขอบทั่วอนตาราสเสมานาเขตเตสตโยสนสตสะหัสสามิโพธะจาราบาลิเขตเตรักขันตูสุรักขันตุอิมาสมิงมงคลจักรวา ทั้งแปดทิศประสิทธิทจงมาเป็นกำแพงแกวทั้งเจสานมาป้องกันห้อมรอมรอบกอบตัวอนันตาสะเสมานาเขเตสมันตาสตโยสนาสตาสหัสามิธรรมาจาราปริเขเตปราขันตูสุระขันตุอิมัสเมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแกว มาป้องกันหอมรอมรอบขอบตัวอนัตตาราสัเสมานาเขเตสมันตาสตโยสตสหัสามิสังเตกผูุทัจราบริเขเตรกขันตูสุรกขันตูอิมาสมิงมงคลจักวาทั้งแปรียเสถียรจงมาเป็นกำแพงแกวท่างเตสานมาป้องกันหอมรอมรอบขอบ Oh, tuaan ราสเสมนาเขเตสมันตาสตโยสนาสตาสหัสสังฆาจาระบริเขเตรักขันตุสุรักขันตุธรรมานุภาเวนะสปพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสังหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะ ชินาสาวกานุภเวนะสเปเตโรคาสเพเตภยาสเพเตอันตรายาสเพเตอุปัฏฐวาสเพเตทุนนมิตาสเพเตอวามังคลราวินาสันตุอายุวัตโกธนาวัตโกณวัตโกภารวัตโกวันนาวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะทุคาโรคาพยาเวลาโสกัสตุจุปัฏฐวาอัน เกาอันตรายาปิวินัสันตุจเตสะสังลาพังโสติงภาไคยังสุขังภาลังสิริอายุจาวันโนจัภพุขังวุติเจยสวาสตาอายุจาสิวาสิทธิ ภาวันตุเตผ่วัตุสาผังมังคารังลาคันตุสาพระเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสดติภาวันตุเตภาวตุสาพังมังคารังลาคันตุสาพระเทวตาสัพพุทธามานุภาเวนะสัทธาสดติภาวันตุเตภาวตุสาผังมังคารังราคันเทวตา สาซาพสังฆานุพาเวนะสัทธาโสตีภาวันตุเต